ชมบรรยากาศ ก่อนพายุ อันนี้จะเดินทางไป อ่า มหาชัยเหรอ ฝน ฝนริน ชมไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศดีมากไม่ร้อน ถนนตรงนี้ก็ทำยังไม่เสร็จ
แล้วก็ก็ทำทางด่วน ทางด่วนข้างบนยิงยาวถึงนู่นเลย เลยมหาชัยไปอีก กำลังวางแผน ไม่เอ่ย
หาซื้อขากล้องแล้วไม่ไหวปวดแขน เวียนหัวละ
ไปซื้อเลยซื้อไม้จากพี่ เดี๋ยวเราไม่ค่อยติดเท่าไหร่วันนี้ พระรามสอง การภาคไงวะ
พูดไปดิ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เอฟ ซี บุญส่งคนยโสนะครับผม ก็คือวันนี้ เราจะพาไป ตลาด เลยมหาชัยไปหน่อยหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศข้างทางไปก่อนตอนนี้ยังไม่ถึงเลยที่มองเห็นแดงๆขาวแดงนี่ก็คือ barrier ที่เขาจะทำ ทางด่วน ออกไปถึงโน่นแหละครับแถววัดกาหลงแถวสมุทรสงครามนั่นแหละครับจะทำแบบเอ่อเหมือนบูรพาวิถีทางไปชลบุรีครับ อนาคตข้างหน้าเราจะได้วิ่งรถสบายๆกันหน่อย ดูวิวสวยๆข้างบนเหมือน บูรพาวิถีครับตอนนี้ก็กำลังวางแผงแบบมุ่ง barrier ทำอยู่ รถมันทำเสร็จคงรถมาหารถติดเยอะครับ เพราะว่าสายพระรามสองที่เราจะกำลังเดินทางเนี่ยรถมันทุกวันนี้ปริมาณรถมันเยอะ แต่ว่าวันนี้แดดร่มลมตกดีเหลือเกิน พายุโพอึนเข้า บรรยากาศครึ้มแดดไม่ร้อน ก็เลยจะจะพากันไปเที่ยวตลาดซะหน่อย หาซื้อ ของซื้อ กับข้งกับข้าวปลาหมึกปลาหมึกอะไรแถวตลาดมหาชัยครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับ โอ้วันนี้ชิวๆมากเลยรถไม่ค่อยติดเลยอ่ะ ปกตินี่จะแน่น สายพระรามสองนี่ขึ้นชื่อแล้วทุกวันนี้ รถติดมาก เนี่ยครับบริเวณกำลังก่อสร้าง ทำเป็นช่วงๆช่วงๆ อีกหน่อยถ้าทำทางด่วน ตรงนี้เสร็จ ยาวมาจากบางมดทีนี้ก็เราก็จะยิงยาวดูวิวข้างบน สวยๆเลยทีนี้เวลาไปประจวบไปเพชรบุรีเอ้ยยิงยาวข้างบนเลย ครับก็มาดูอีกช่วงหนึ่งแล้วครับที่ตอนนี้ต้นเสาที่มันขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็คือประมาณนี้ครับเป็นต้นเสาเรียงรายกันอย่างเงี้ยเหมือนบางนาตราดเนี่ยฮะ เอฟ ซี ครับ นี่ก็จะเข้า มหาชัยเมืองใหม่แล้ว แล้วก็จากมหาชัยเมืองใหม่จุดหมายที่จะไปก็ข้ามแม่น้ำท่าจีนไปก่อน คือฝั่งที่เราจะไป ฝั่งทางฝั่งกาโน้นเขาเรียกว่าท่าฉลอมหรืออะไรสักอย่างนี้นะที่เขาเรียกกัน ภาษาคนสมุทรสาครเขาเรียกกันนะครับ เพราะเนี่ยฮะ โครงการยาวๆ อีกเมื่อไหร่จะได้ใช้ก็ยังไม่รู้ ก็ดูต่อหม้อ